ยินดีต้อนรับสู่อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา ดินแดนแห่งความหลากหลายทางวัฒนธรรมและชาติพันธุ์ ที่มีคำขวัญว่า ประตูสู่หลวงพระบาง ยางพาราชั้นเลิศ แหล่งกำเนิดน้ำตกอุ่น หวานละมุนน้ำอ้อยสบง สูงส่งถิ่นพระธาตุ ตลาดชายแดนไทยลาว
ที่นี่คือ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอภูซาง ตั้งอยู่ที่ตำบลเชียงแรง เป็นทั้งที่ทำการสกรระดับอำเภอ และห้องสมุดประชาชนอำเภอภูซาง ภายใต้การบริหารงานของ นางเหมือนฝันยองเพชร ครูชำนาญการรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอภูซาง สกรระดับอำเภอภูซาง ดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ประชาชนทุกช่วงวัย ได้รับการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอดคล้องกับวัฒนธรรมท้องถิ่น และพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ปรัชญา สืบสานวัฒนธรรม นำเทคโนโลยี ตามวิถีปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ผู้เรียน บุคคลแห่งการเรียนรู้ มีวิถีพอเพียง สืบสานวัฒนธรรม เอกลักษณ์สถานศึกษา เทคโนโลยีเด่น เน้นวัฒนธรรม นำเศรษฐกิจพอเพียง มีบุคลากรในการขับเคลื่อนกิจกรรมจำนวนทั้งสิ้น สิบสี่ คน ประกอบด้วย ข้าราชการครู ครูศูนย์การเรียนรู้ ครูผู้สอนคนพิการ บรรณารักษ์ เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล และพนักงานบริการ มีสกรระดับตำบลจำนวน ห้า แห่ง ได้แก่ สกรระดับตำบลภูซาง สกรระดับตำบลทุ่งกล้วย สกรระดับตำบลป่าสัก สกรระดับตำบลเชียงแรง และสกรระดับตำบลสบง ด้วยความเป็นพื้นที่ชายแดนที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์และวัฒนธรรม สกรระดับอำเภอภูซาง จึงมุ่งจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับบริบทชุมชน ทั้งการส่งเสริมการรู้หนังสือ การพัฒนาอาชีพ การสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น ควบคู่กับการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อช่วยเหลือผู้เรียนทุกช่วงวัย เข้าถึงการศึกษาได้อย่างทั่วถึง ก้าวไปสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีความสุข